อ้าว ข้าวแลงหลังฮ้าน ได้หยังกินน้อค่ะ เพิ่มพลังก่อน หือ หอมดอกดาวเรือง กินข้าวแลง เพิ่มพลัง กินอยู่แบบสมถะอีหลีเดะ หัวหน้าวงนี้ ถ้ากินกับข้าวครัว กินกับข้าวแม่รัฐนี่แหละพี่น้อง เนี่ย มื้อนี้ได้ไข่พะโล้ มีไข่พะโล้ แม่เฮ็ดไข่พะโล้สู่กิน แซ่บ วันนี้อยู่ที่โกสุมพิสัยนะคะ เป็นงานการกุศลหาทุนทรัพย์ สมทบทุน เอ่อ ซื้อ <coughs> ซื้อ ซื้ออิหยังนี่ล่ะ ซื้อของสาธารณประโยชน์ นี่ บอสซ้อกินข้าวเตรียมความพร้อม มื้อนี้ม่วนกันอย่างแน่นอนค่ะ พี่น้องมาให้กำลังใจกันหลายหลายเด้อจ้า